นวัตกรรมใหม่แห่งเทคโนโลยีชั้นยอด ช่วยให้คุณกลายเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส คุณก็จะได้รู้วิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วคุณจะหลงรัก6plus
เจ้านายคะ ตอนนี้สินค้าของเรากำลังจะทะลุหลักแสนแล้วนะคะ
ฮ่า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  รออีกแค่2 เดือนเท่านั้น แผนที่เราวางไว้ก็จะสำเร็จ แล้วทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเรา
นี่ พวกเธอรู้ไหม เมื่อเช้าฉันไม่รู้ว่าต้องทิ้งขยะอะไรในถังสีอะไร ดีนะที่ได้ซิกพัทช่วย บอกว่าฉันต้องทิ้งขยะถังไหน ฉันเห็นด้วยนะ มันช่วยทำให้เรารักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย
แต่ฉันคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราควรรู้กันอยู่แล้วนะ เราไม่เห็นต้องมาพึ่งพาอะไรแบบนี้กันเลย
แต่นายก็ต้องเข้าใจด้วยนะ ว่าในสมัยเนี้ย ในสังคมของเราเนี่ย มีทั้งคนขยันและคนขี้เกียจอยู่รวมกันเต็มไปหมด
นี่ นายรู้ไหมว่าเจ้าเนี่ยมันช่วยบอกข้อดีของการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้นายดู
ป่าไม้ เป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการคงอยู่ของประเทศ เพราะป่าไม้มีอิทธิพลต่อการเพาะปลูก ป่าไม้มีความสัมพันธ์กับน้ำ ถ้าบริเวณใดมีป่าไม้มาก บริเวณนั้นก็จะมีความชุ่มชื้น และเป็นแหล่งน้ำลำธาร ถ้าป่าไม้ของเราถูกทำลาย จะทำให้แหล่งต้นน้ำลำธารถูกทำลายไปด้วย และจะเกิดสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เพราะฉะนั้นเราจึงต้องช่วยกันรักษาป่าไม้และสิ่งแวดล้อมอื่นๆ
เป็นไงล่ะ มันเจ๋งมากแบบที่เราบอกเลยใช่ไหม อืม มันก็ดีอยู่นะ แต่มันคงจะดีกว่านี้อ่ะถ้าเรารู้จักเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาคอยบอก
ฮ่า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  ตอนนี้ก็ได้เวลาของเราแล้ว ไปไปทุกคน ไปเชื่อมต่อระบบของซิกพาของทุกคนให้หมด ทุกคนจะได้อยู่ภายใต้คำสั่งของข้า และข้าจะได้เป็นคนควบคุมเมืองนี้สักที
เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ ทุกคนก็หยุดนิ่งกันไปเลยล่ะ
เด็กชายจิรายุทธเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกคนเริ่มมีความผิดปกติไป เนื่องจากอยู่ดีๆทุกคนก็หยุดนิ่ง แต่เขาก็สังเกตเห็นได้ว่า เพื่อนทุกคนต่างมีเจ้าซิกพัดกันทุกคน เขาเลยเลือกที่จะลองทำลายหรือถอดมันออกจากตัวเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ
เจ้านายคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำลายซิกพัดของเรากันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมกันแล้วค่ะ
น้อย เพราะว่าพวกเธอใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพมาผลิตกัน แผนที่ฉันวางไว้มาตั้งนานต้องมาพังในเวลาแค่นี้เหรอ
คือว่า พวกเราขอโทษนายด้วยนะ ที่ไม่เชื่อคำเตือนของนายตั้งแต่แรกเลยอะ
นี่ไม่เป็นอะไรหรอก พวกเธอรู้ไหมว่าแหล่งข้อมูลรักษาสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันอยู่ที่จิตใจของเราทุกคนแหละ หรือถ้าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเราก็สามารถไปศึกษาได้ที่ห้องสมุดของโรงเรียน หรือว่าจะเป็นในโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันนะ